มนุษย์เราส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีเหตุผลในการตัดสินใจสักเท่าไหร่ กับเรื่องเงินก็เช่นเดียวกัน เรามักใช้เงินอย่างไม่ค่อยมีเหตุผลกันทั้งนั้น หรือไม่ก็เอาความเหมาะสมบางอย่างมาเป็นเหตุผล support การตัดสินใจเป็นประจำโดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ หากใครไม่มีเวลาจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน สามารถเข้ามาฟังพอดแคสต์ดีๆจากช่องของเราได้ในทุกๆวันเลยนะคะ การสรุปบทเรียนดีๆในวันนี้ เป็นบทเรียนที่มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า คุณมีเหตุผลอยู่กี่ดอลลาร์ หลักใหญ่ใจความของหนังสือเล่มนี้ คือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ที่นักการตลาดและคนทำธุรกิจสามารถเอามาประยุกต์ใช้เป็นศาสตร์ของจิตวิทยาการตลาดนั่นเอง หนังสือเล่มนี้จะบอกให้รู้ว่า มนุษย์เราส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีเหตุผลในการตัดสินใจสักเท่าไหร่ค่ะ กับเรื่องเงินก็เช่นเดียวกัน เรามักใช้เงินอย่างไม่ค่อยมีเหตุผลกันทั้งนั้น หรือไม่ก็เอาความไม่สมเหตุสมผลมาเป็นเหตุผล support การตัดสินใจเป็นประจำโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นถ้าใครอยากรู้เท่าทันตัวเอง รู้เท่าทันการตัดสินใจใช้เงินของมนุษย์ส่วนใหญ่ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากเลยค่ะ เพราะถ้าคุณเข้าใจเหตุผลที่ไร้เหตุผลในการใช้เงินทุกบาทของคนส่วนใหญ่ คุณก็จะรู้ว่าจะต้องทำการตลาดแบบไหน หรือใช้กลยุทธ์ในการตั้งราคาสินค้าอย่างไร จึงจะทำให้ยอดขายไหลมาเทมาได้ ลองมาดูตัวอย่างการใช้เงินที่ไม่ค่อยมีเหตุผลของมนุษย์เรากันนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า บัตรเครดิตมักทำให้เราใช้จ่ายเงินมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว จาก Data ในธุรกิจอาหารก็บอกให้รู้ว่า เมื่อลูกค้าใช้บัตรเครดิต จะมีอัตราการใช้เงินที่สูงกว่าการใช้เงินสดถึง 15% โดยประมาณ และคุณรู้ไหมคะว่า คนส่วนใหญ่ประเมินราคาจากเวลา ถ้าเราลืมกุญแจเข้าบ้าน แล้วเรียกช่างมาสะเดาะกลอนประตูให้ ถ้าช่างใช้เวลาทำแค่ 10 วินาที เราจะรู้สึกว่าช่างเป็นการจ่ายเงินที่ไม่คุ้มค่าเลย แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าช่างคนหนึ่งทำท่าเป็นว่า โอ้โห กลอนนี้สะเดาะยาก ต้องใช้เวลาสักพักนะ โดยราคาที่จ่ายค่าช่างไปเท่ากัน แต่คนกลุ่มหลังกลับรู้สึกว่าคุ้มค่ากว่า ทั้งที่ก็ผลลัพธ์แบบเดียวกัน แต่เรากลับให้ค่าของเวลา หรือหยาดเหงื่อแรงกายในการแก้ปัญหาอย่างไร้เหตุผลทั้งนั้น คนส่วนใหญ่มีเงินออมไม่พอสำหรับเกษียณ แม้เราจะรู้ว่าแก่ตัวไป เรามีความต้องการใช้เงินเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังคงใช้เงินไม่ลดลง และนั่นก็ทำให้อัตราเงินออมเราไม่ค่อยเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายเกษียณของเราสักเท่าไหร่ เราใช้เวลาไม่ค่อยฉลาด เรามักขับรถวนไปหาของที่ราคาถูกกว่ากันไม่กี่บาท โดยลืมคิดไปว่าค่าน้ำมันที่เราต้องขับไปนั้น รวมถึงชั่วโมงของเราที่ต้องเสียไป เมื่อเทียบกับเงินไม่กี่บาทนั้น ช่างเป็นอะไรที่ไม่มีเหตุผลสักเท่าไหร่เลย นี่เป็นแค่ตัวอย่างของการใช้เงินอย่างไม่ค่อยมีเหตุผลของเรานะคะ ลองมาดูตัวอย่างที่น่าสนใจ ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ จงออกโปรโมชั่นที่กำหนดเลยว่าได้คูปองเงินสดไปแล้วจะใช้กับอะไร จากการทดลองพบว่าเมื่อเราบอกว่าจะให้เงินเปล่าๆเป็นมูลค่าหนึ่ง แต่พอเอาเงินมูลค่านั้นไปเปลี่ยนเป็นสิ่งของร่วมสมัยบางอย่าง กลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่เลือกสิ่งของมากกว่าตัวเงิน จากการทดลองของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่ออกโปรโมชั่นที่มีราคารวม 1,000 ดอลลาร์ โดยโปรโมชั่นแรก ถ้าคุณจ่ายเงิน 1,000 ดอลลาร์ คุณจะได้รับเครื่องเสียงชั้นดี พร้อมกับคูปองเงินสดมูลค่า 300 ดอลลาร์ ที่สามารถเอาไปซื้อสินค้าใดก็ได้ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่ง ก็จ่ายในราคา 1,000 ดอลลาร์เดียวกัน และก็ได้รับเครื่องเสียงชั้นดีแบบเดียวกัน เพียงแต่คูปองเงินสดส่วนลด 300 ดอลลาร์นั้น จะถูกระบุว่าสามารถใช้ซื้อได้แค่แผ่นเสียงเท่านั้น ถ้าว่ากันตามด้วยเหตุด้วยผลแล้ว การได้รับคูปองเงินสดมูลค่า 300 ดอลลาร์ ที่สามารถซื้ออะไรก็ได้ ดูน่าจะเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่เลือกโปรโมชั่นที่จำกัดว่าต้องซื้อแต่แผ่นเสียงเท่านั้น สามารถมองเหตุผลได้2มุมมองนะคะ 1. คนเราเลือกจากความสอดคล้องกันของสินค้า ก็เป็นไปได้ว่าเมื่อซื้อเครื่องเสียงแล้ว สิ่งที่คนน่าจะต้องการ ก็คือการซื้อสิ่งที่ทำให้เครื่องเสียงโชว์ความสามารถได้เต็มที่ นั่นเลยทำให้คนส่วนใหญ่เลือกโปรโมชั่นใช้เงิน 300 ดอลลาร์ ซื้อแผ่นเสียงเท่านั้น หรือ 2 เมื่อตัวเงินถูกระบุว่าต้องนำไปซื้ออะไรก็ได้ ก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ตัดสินใจได้ยากขึ้นว่าจะเอาเงิน 300 ดอลลาร์นี้ไปใช้ซื้ออะไรกันล่ะ ทำให้คนเลือกโปรโมชั่นแบบที่2มากกว่านั่นเอง คนส่วนใหญ่ไม่ต้องการราคาที่จริงใจ เพราะชอบราคาโปรโมชั่นที่เร้าใจมากกว่า จากกรณีศึกษาจนเกือบเจ๊งของห้าง JC Penney ในอเมริกา ที่พบว่าการขายสินค้าด้วยราคาจริงใจ ไร้การใช้โปรโมชั่นใส่ไข่ ประเภทขึ้นราคาแล้วค่อยลดมาติดป้ายลดราคานั้น ผู้บริโภคนักช็อปไม่ชอบใจเอาเสียเลย เดิมทีห้าง JC Penney มักจะมีการให้คูปองส่วนลดกับบรรดาลูกค้า เพื่อกระตุ้นให้เกิดการช้อปปิ้ง แต่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว สินค้าลดราคาของห้างนี้ก็ไม่ได้ต่างจากราคาปกติของห้างอื่นเลย เมื่อ CEO ใหม่เข้ามาด้วยคุณธรรมเต็มเปี่ยม บอกว่าต่อไปนี้เราจะยกเลิกการทำธุรกิจที่หลอกลวงผู้บริโภค ว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มีของถูกรอให้ช็อป ยกเลิกโปรโมชั่นที่ไม่จริงใจทั้งหมดออกไป แล้วก็เสนอตัวขายทุกอย่างในราคาถูกตั้งแต่แรก ดังนั้นจะไม่มีการทำโปรโมชั่นใดๆเพิ่มเติมนะ เพราะทุกราคาของสินค้าทุกชิ้นในห้าง JC Penney คือถูกที่สุดแล้ว ฟังดูก็แฟร์ดีนะ ยุติธรรมดี ดูซื่อตรงใช่ไหมล่ะคะ แต่ความซื่อตรงนี้กลับไม่ถูกซื้อโดยลูกค้าสักเท่าไหร่ ส่งผลให้หลายคนรู้สึกว่าห้าง JC Penney นี้ไม่มีของราคาถูกอีกต่อไป หมดเสน่ห์ความท้าทายให้น่าค้นหา หมดอารมณ์ในการเอาคูปองส่วนลดที่มีไปเดินช็อปให้รู้สึกสนุกสนานเหมือนเดิมเลย หลังจากปรับตัวเป็นคนดีได้ไม่นาน ทาง CEO คนนี้ก็ต้องรีบกลับลำไปเป็นพ่อค้าหัวหมอ ปรับราคาขายเริ่มต้นให้สูงกว่าคู่แข่งใกล้เคียง แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้วิธีระดมแจกคูปองส่วนลด หรือเอาป้ายสินค้าราคาพิเศษเฉพาะวันนี้มาติดที่สินค้าบางชิ้นเพิ่ม แล้วทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้ยอดขายของ JC Penney กลับมาครึกครื้นเหมือนเดิม ลูกค้าได้คุ้ยหาของถูก ลูกค้าได้รู้สึกว่าของชิ้นนี้มันช่างเป็นราคาพิเศษจริงๆ ก็ในเมื่อคนเราไม่ค่อยมีเหตุผลในการใช้เงิน หรือใช้เงินไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลสักเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเรารู้อินไซต์นี้แล้ว ให้รีบเอาไปประยุกต์ใช้เพื่อที่จะได้เปรียบคู่แข่งเลยค่ะ การตลาดไข่มุกดำ อยากยกระดับราคา ต้องเอาของแพงมารายล้อม การตลาดแบบฉลาดฉวยโอกาสจากบริบท นี้เป็นคำนิยามส่วนตัวนะคะ เชื่อไหมคะว่าไข่มุกดำที่เคยไร้ราคา แต่เมื่อนักการตลาดหัวใสคนหนึ่ง เอาเครื่องเพชรราคาแพงมารายล้อม ผลลัพธ์ก็คือไม่นานนักผู้คนเริ่มเชื่อว่าไข่มุกดำนั้นราคาแพงไม่ต่างจากเครื่องเพชรชั้นดี จากที่เคยลดราคาให้ก็ไม่มีใครอยากซื้อ กลายเป็นมีแต่คนมาขอแย่งกันซื้อขึ้นราคาได้มหาศาลเลย เรื่องมีอยู่ว่าตอนที่พ่อค้าเพชรชาวอิตาลีชื่อซันวาดอร์พยายามขายไข่มุกดำตาฮิติในช่วงแรก แต่กลับไม่มีใครสนใจซื้อเลยแม้แต่รายเดียว เขากลับไปเกลี้ยกล่อมเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นพ่อค้าเพชรพลอย ให้จัดวางไข่มุกดำภายในตู้กระจกหน้าร้าน โดยเอาเพชรและอัญมณีมาห้อมล้อมโดยรอบ ปรากฏว่าไข่มุกดำได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และราคาของมันก็พุ่งทะยานจากที่ไม่มีใครต้องการ จนมีแต่คนมาต่อคิวรอแย่งซื้อ นี่คือการสร้างบริบทแวดล้อมของสิ่งของที่คนไม่เคยให้ค่า ด้วยการเอาของที่มีมูลค่ามหาศาลมาล้อมรอบ จากการกระทำง่ายๆแค่นี้สามารถสร้าง perception ภาพจำใหม่ให้กับคนทั่วไปรู้สึกว่าถ้าของเพชรพลอยแพงๆพวกนี้ยังต้องมาล้อมรอบไข่มุกดำให้เด่นเป็นสง่าตรงกลาง ก็แสดงว่าเจ้าไข่มุกดำนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย อยากขึ้นราคาต้องอัพลุค การขึ้นราคาเป็นอะไรที่ทำใจได้ยากใช่ไหมคะ เพราะเป็นที่รู้กันว่าถ้าเราขึ้นราคาสินค้าเดิมเมื่อไหร่ มักจะถูกต่อต้านจากผู้บริโภคส่วนใหญ่เป็นแน่ ทำให้หลายแบรนด์เลือกที่จะคงราคาเดิมไว้ แต่แอบปรับลดขนาดหรือไซส์ลงไปแทน เพราะคนจะรู้สึกทันทีว่าทำไมต้องขึ้นราคา แม้สภาพเศรษฐกิจในเวลานั้นจะย่ำแย่เหลือเกิน เทคนิคในการขึ้นราคาที่จะทำให้ลูกค้ายอมรับได้ นั่นก็คือการสร้างระดับมาตรฐานใหม่ ทำให้คนไม่มีตัวเปรียบเทียบเดิมในใจ ว่าตกลงตอนนี้ราคาที่จ่ายมันถูกหรือแพงกว่าเดิม เรื่องมีอยู่ว่าอาหารเช้าซีเรียลแบรนด์หนึ่ง วางขายในราคา 3.99 เหรียญมานาน แต่อยู่มาวันหนึ่ง พวกเขาก็ต้องการขึ้นราคาตามต้นทุนต่างๆที่เพิ่มสูงขึ้น พวกเขาเลยใช้กลยุทธ์ว่าเราจะสร้างแบรนด์ใหม่ สินค้าใหม่ เพื่อจะได้กำหนดเพดานราคาใหม่ ที่ลูกค้ากลุ่มเก่าไม่รู้สึกว่าซื้อของเดิมในราคาที่แพงขึ้น สิ่งที่พวกเขาเลือกทำก็คือ โฆษณาด้วยคุณสมบัติของการเป็นสินค้าออร์แกนิก โดยบอกหน้ากล่องว่าเป็นรสวานิลาไขมันต่ำ แต่ตรงมุมซ้ายบนของกล่องมีข้อความเล็กๆเขียนว่ามันคือซีเรียลยี่ห้อเดิมที่คุณชอบนั่นแหละ แต่อยู่ในโฉมใหม่ที่มีรสชาติเยี่ยมเหมือนเดิม แล้วนั่นก็ทำให้แบรนด์นี้สามารถตั้งราคาใหม่ที่ 6.99 เหรียญโดยไม่ถูกต่อว่าเลย แต่ยังไม่จบเท่านี้ ในช่วงแรกของการวางขาย พวกเขาออกโปรโมชั่นช่วงแนะนำสินค้าใหม่ราคาพิเศษ ซึ่งราคาพิเศษก็คือราคาขายเดิม 3.99 เหรียญนั่นเอง คุณลองนึกภาพดูสิว่าพอหมดโปรโมชั่นไปแล้ว การที่พวกเขาจะขยับราคากลับมาเท่าราคาหน้ากล่องเดิม ก็จะไม่ถูกผู้บริโภคมองว่าเป็นการขึ้นราคาแต่อย่างใด เพราะผู้บริโภคยอมรับจากหน้ากล่องว่าราคาเดิมมันคือ 6.99 เหรียญ ที่เราได้มาก่อนหน้าก็คือราคาพิเศษที่เป็นราคาชั่วคราวต่างหาก เห็นข้อดีของการทำ rebranding เพื่อนำไปสู่ reprice หรือยังคะ ถ้าคุณอยากขึ้นราคา ก็ต้องทำลายมาตรฐานราคาเดิมในใจของลูกค้า ให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาซื้อคือของใหม่ เพียงแต่ได้รสชาติแบบเก่าที่คุ้นเคยเท่านั้นเอง เงินเท่ากันแต่ให้คุณค่าไม่เท่ากัน ด้วยหลักบัญชีในใจ เรื่องความไม่มีเหตุผลของมนุษย์เรานี่คงเล่ากันได้อีกยาวเลยนะคะ แต่จากตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ทำให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือ มีการทดลองมาแล้วว่า ระหว่างเงินสดหาย 100 ดอลลาร์ กับการทำตั๋วเข้าชมงานราคา 100 ดอลลาร์หาย ในบางสถานการณ์เรากลับไม่ได้คิดถึงตัวเลขที่สูญเสียไปมากนัก แต่เราจะคิดว่าเราใช้เงินนั้นไปกับอะไรแล้วมากกว่า เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อถามคนกลุ่มหนึ่งว่า ระหว่างที่คุณกำลังจะเดินทางไปดูคอนเสิร์ต คุณมีเงินอยู่ 200 ดอลลาร์ในมือ แต่คุณพบว่าคุณทำเงินหายไป 100 ดอลลาร์ระหว่างทาง คุณยังซื้อตั๋วเพื่อดูคอนเสิร์ตตามที่ตั้งใจไว้ต่อไหม กับอีกคนกลุ่มหนึ่งถูกถามว่า ระหว่างคุณกำลังเดินทางไปดูคอนเสิร์ตที่ซื้อตั๋วไว้แล้วมูลค่า 100 ดอลลาร์ แต่พอถึงหน้างานคุณพบว่าตั๋วนั้นหายไปไหนไม่รู้ คุณจะยอมควักเงิน 100 ดอลลาร์เพิ่มเพื่อซื้อตั๋วใหม่ที่หน้างานไหม เชื่อไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ในกลุ่มที่2 กลุ่มคนที่สมมุติว่าให้ซื้อตั๋วเข้างานไว้เรียบร้อยแล้ว เลือกที่จะซื้อตั๋วใหม่น้อยกว่าคนกลุ่มแรกที่ให้สมมุติว่าแค่ทำเงินหายไป แม้จะเป็นเงิน 100 ดอลลาร์เท่ากัน แต่ในความรู้สึกเรากลับให้มูลค่าที่แตกต่างกัน คนกลุ่มแรกมองว่าเงินที่หายไปเป็นความโชคร้าย ไม่เกี่ยวกับตั๋วคอนเสิร์ตแต่อย่างใด แต่กับคนกลุ่มหลังนั้น รู้สึกว่าเขาต้องเสียเงินถึง 200 ดอลลาร์ แพงกว่าคนอื่นมากในการดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็เลยเลือกที่จะถอดใจไม่จ่ายเพิ่ม เห็นเหตุผลของความไม่มีเหตุผลในเรื่องเงินเงินทองทองของคนเรามากขึ้นหรือยังคะ เหตุผลเบื้องหลังที่สวนสนุกอย่างดิสนีย์หรือยูนิเวอร์แซลเลือกให้คนส่วนใหญ่จ่ายเงินซื้อตั๋วล่วงหน้ามากกว่าการขายตั๋วหน้างาน เพราะจากการทดลองพบว่ายิ่งเราเอาการจ่ายเงินไปไว้ไกลๆจากการสร้าง Custom Experience มากเท่าไหร่ ตัวลูกค้าก็จะยิ่งมีความสุขและพึงพอใจมากเท่านั้น แต่ถ้าเราเอาวันที่จ่ายเงินไว้ในวันเดียวกับการเล่นสนุกหรือทำกิจกรรม คนจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองต้องใช้สิทธิ์ให้มากๆ เล่นให้มากๆ เที่ยวให้มากๆ หรือกินให้มากๆ เราทำเพื่อชดเชยความรู้สึกของเงินที่เพิ่งจ่ายไป แต่ในขณะเดียวกัน กลุ่มคนที่จ่ายเงินซื้อทริปท่องเที่ยวต่างๆไว้ล่วงหน้าไกลๆ เรียกได้ว่าจ่ายจนลืมว่าเคยซื้อทริปนี้ไว้ พวกเขาจะมีความสุขและพึงพอใจมากกว่า เพราะคนกลุ่มนี้จะรู้สึกว่าทุกอย่างล้วนได้ฟรี หรือไม่ได้เสียอะไร ทั้งที่ลืมไปว่าทั้งหมดที่กำลังใช้อยู่ก็ล้วนจ่ายเงินจำนวนเท่ากันกับคนที่เพิ่งจ่ายมาวันนี้ ดังนั้นถ้าอยากทำให้ลูกค้ามีความสุขมากขึ้นด้วยบริการเท่าเดิม จงทำให้ลูกค้าจ่ายล่วงหน้าไว้ให้ได้นานที่สุด เพราะเขาจะลืมไปเลยว่าเคยจ่ายเงินมาใช้บริการเราแล้ว หรือ IKEA Effect ยิ่งลงแรงมากเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกมีมูลค่ามากเท่านั้น นักการตลาดส่วนใหญ่คงคุ้นเคยกับหลักการนี้ดี หลักการของร้านเฟอร์นิเจอร์ระดับโลกอย่างอีเกีย ที่ไม่ประกอบให้แต่ให้คนขนสินค้าไปประกอบเองที่บ้าน แล้วด้วยการที่คนต้องลงมือลงแรงกับของชิ้นนั้น ก็ยิ่งเป็นการทำให้รู้สึกภาคภูมิใจกับของชิ้นนั้นมากขึ้น เราอยากอวดเพื่อนบนโซเชียลมีเดียว่าเราประกอบมันได้ด้วยตัวเองนะ หรือพอเพื่อนบ้านมาบ้านเรา ก็มักจะพูดถึงเจ้าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นมากกว่าชิ้นอื่น ที่แค่จ่ายเงินซื้อแล้วมาส่งแบบสำเร็จรูป ถ้าเรามองแบบมีเหตุผลสักหน่อย เราจะเข้าใจว่าการที่เราต้องเสียเวลาต่อหรือประกอบเองนั้น ล้วนเป็นต้นทุนในทางเศรษฐศาสตร์ ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม สู้ถ้าเราเอาเวลา 2-3 ชั่วโมงหรือ 1 วันนั้น ไปทำงานหาเงิน คงจะได้มากกว่าค่าเฟอร์นิเจอร์ที่จ่ายไปด้วยซ้ำ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เพราะมนุษย์เราไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลในการคิดหรือตัดสินใจสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับเรื่องเงินยิ่งแล้วใหญ่เลย เราล้วนใช้เงินกันแบบไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่นัก จริงๆยังมีอีกหลายบทหลายตอนในหนังสือเล่มนี้นะคะที่น่าสนใจ แต่ขอสรุปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังไปหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านเองนะคะ อยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลย และนี่ก็เป็นบทเรียนดีๆนะคะ จากหนังสือที่มีชื่อว่าคุณมีเหตุผลอยู่กี่ดอลลาร์ แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนดีๆในครั้งถัดไป หวังว่าทุกคนจะมีเหตุผลที่ดีในการใช้เงิน สวัสดีค่ะ